Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me, love me, love me electric.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมกับน้องนิชาพาทุกท่านมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ Aspire เอราวัณ ไพร์ม จาก เอ พี Thailand โครงการคอนโดมิเนียมใหม่ ติดถนนใหญ่สุขุมวิทและอยู่ติดกับ บี ที เอส สถานีช้างเอราวัณแบบก้าวเดียวถึงเลยครับ
นิชาเชื่อนะคะว่าหลายๆ คนเนี่ยคงคุ้นเคยกับชื่อ Aspire กันเป็นอย่างดี แต่ที่นี่เนี่ยนับว่าเป็น Aspire ซีรีส์ใหม่ที่จะสลัดภาพ Aspire แบบเดิมๆ ด้วยดีไซน์ สเปค และ Facility ที่พลิกโฉมใหม่ให้ดูสวยงามอลังการมากยิ่งขึ้นค่ะ
โครงการ Aspire เอราวัณ ไพร์ม เป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise สูง สามสิบ ชั้น หนึ่งอาคาร ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง หก ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ยูนิต และพื้นที่ร้านค้าอีก ห้า ช็อป มาพร้อมกับที่จอดรถ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมจอดซ้อนคัน และแน่นอนครับกับทำเลสุดเทพเพียง หนึ่งก้าวจาก บี ที เอส สถานีช้างเอราวัณเท่านั้น ซึ่งเป็น บี ที เอส สายสีเขียว นั่งต่อเดียวเชื่อมต่อถึงสุขุมวิทสยาม ไม่ต้องเปลี่ยนสถานีกันเลยบอกเลยว่าคอนโดที่ติดรถไฟฟ้าแบบที่บันไดทางขึ้นอยู่หน้าโครงการเนี่ย ปัจจุบันหาได้ยากมากๆแล้วนะครับ
และทราบไหมคะว่าพื้นที่โครงการขนาด หก ไร่กว่านี้ ทางโครงการเขาจัดแบ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางมาให้กว่า สาม ไร่ ให้ลูกบ้านเนี่ยได้เพลิดเพลินกับส่วนกลางถึง สามสิบ จุดทั่วโครงการเลยนะคะ
มาเริ่มที่ชั้น G กันเลยครับ จะมี Welcome Zone ที่นั่งต้อนรับแขกแบบ Semi Outdoor ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมพื้นที่สวนสีเขียวโดยรอบ และเดินต่อเข้ามาครับ เราจะพบกับ Grand Lobby โถงล็อบบี้ต้อนรับสุดอลังการ ที่ทั้งสวยงามและอบอุ่น เหมาะกับการต้อนรับแขกมากๆเลย
และพื้นที่เชื่อมต่อกันนี้นะคะ ยังมี Meeting Room และ Co-working Space แนวคิดใหม่ในแบบ Co-working Cafe บรรยากาศเนี่ยได้อารมณ์เหมือนอยู่คาเฟ่หรูเลยล่ะค่ะ เห็นบรรยากาศแล้วสมองแล่นน่าทำงานสุดๆ และยังมี Mingle Space พื้นที่แบบ Semi Outdoor ที่สามารถเดินเชื่อมไปยังสวนด้านนอกได้ด้วยนะคะ
และต้องบอกเลยนะครับว่าพื้นที่สวนด้านนอกที่อยู่รอบโครงการนี้ยังเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีทั้ง pavilion free flow playground และลู่วิ่งให้เด็กๆมาวิ่งเล่นกันได้อย่างเพลิดเพลินเลย ลูกบ้านเนี่ยก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกายกันได้ด้วยนะครับ และยังมี multi-sport ลานกีฬาอเนกประสงค์ที่สามารถมาเล่นกีฬาออกกำลังกายกันได้หลากหลายชนิดเลยครับ
ขึ้นมาต่อที่ชั้น เจ็ด กันเลยนะคะ จะเจอกับโซนกิจกรรมเพื่อความบันเทิงและความผ่อนคลายอย่าง Battle Room บอร์ดเกม มินิเธียเตอร์ พร้อมด้วยฟิตเนสขนาดใหญ่ที่มีเครื่องออกกำลังกายครบครัน มีฉากกั้นระหว่างเครื่องเล่นรับยุค New Normal ได้ดีมากๆเลยนะคะ และภายนอกยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ มีสระเด็ก จากุซซี่ พร้อมที่นั่งโดยรอบสระมากมาย ให้มาว่ายน้ำ ออกกำลังกาย หรือจะนั่งพักผ่อนริมน้ำเย็นๆกันได้ด้วยนะคะ
และที่ชั้น Rooftop นะครับ จะมี Sky Jogging ให้ลูกบ้านมาวิ่งออกกำลังกายกันได้ด้วย พร้อมกับ Sunset Parlor ลานนั่งพักผ่อน ให้มานั่งรับลมเย็นๆ พร้อมกับชมวิวแม่น้ำและวิวเมืองสุดตระการตากันได้ด้วยครับ
นอกจากนั้นแล้วที่นี่เขายังเพิ่มความสะดวกสบายด้วย Smart Application สุดล้ำ ให้ทุกเรื่องการอยู่อาศัยควบคุมได้ด้วยมือเปล่าผ่านแอปพลิเคชันกันได้ด้วยนะคะ เช่นแจ้งเตือนเมื่อมี visitor มาหา ประทับตาเข้าออกผ่านมือถือ จองพื้นที่ส่วนกลาง แจ้งเตือนพัสดุหรือแจ้งซ่อมต่างๆ ถือเป็น Aspire โครงการแรกที่มีระบบสุดล้ำแบบนี้ให้ค่ะ
และให้สมกับเป็นยุค New Normal นี้นะครับ โครงการเขาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยและความสะอาดให้กับลูกบ้านแบบจัดเต็มเลย ด้วย New Standard Hygiene เช่นมีระบบประตูอัตโนมัติ ลดการสัมผัสด้วย มี alcohol station แบบจริงจังทั่วทั้งโครงการเลยนะครับ มีฉากกระจกกั้น ลดความกังวลจากเชื้อโรค อย่างที่เราเห็นกันในฟิตเนสกับ co-working นะครับ มีเครื่องฟอกอากาศ Plasma Cluster ช่วยลดจำนวนเชื้อไวรัส ที่แพร่ผ่านละอองฝอยขนาดเล็กในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นที่ส่วนกลางนะครับ และมีแผ่นฟิล์มที่ปกป้องเราจากแบคทีเรียและไวรัส เวลาเรากดปุ่มลิฟต์หรือที่จับประตูด้วยนะครับ
และให้ทุกการทำงาน Work from Home ของคุณไม่มีสะดุดด้วย High Speed Internet ครอบคลุมทั่วพื้นที่ส่วนกลางเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะพาทุกท่านไปชมห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
สำหรับห้องตัวอย่างแรกที่เราจะพามาชมในวันนี้นะคะ เป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร ห้องนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลย แถมยังมีห้องอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์อีกด้วยนะคะพี่ปูน
และเชื่อไหมครับว่าห้องใหญ่ๆบิ๊กบึ้มขนาดนี้ สามสิบห้า ตารางเมตรแบบนี้ ติดรถไฟฟ้าศูนย์เมตรขนาดนี้ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ สองล้านกว่าบาทเท่านั้นนะ
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายว่า สองล้านเท่าไหร่นะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูห้องกันก่อนครับ เมื่อเข้ามาในห้องเนี่ยโซนแรกที่จะพบก่อนเลยคือโซน living นั่นเอง living นี่ใหญ่มากเลย และโครงการนะครับเขาก็จัดเต็มเฟอร์นิเจอร์มาให้ด้วย ทั้งโซฟา โต๊ะวางทีวี และชุดโต๊ะรับประทานอาหารสองที่นั่ง โครงการจัดมาให้ครบเลยครับ
โอ้โห ดูพื้นที่ห้องนี้สิคะพี่ปูน กว้างมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคู่รักที่เป็นสามีภรรยา หรือคู่รักที่เป็นข้าวใหม่ปลามัน และถ้าเกิดว่าวันไหนต้องการความเป็นส่วนตัว คุณผู้ชายก็อยู่ห้องนี้ คุณผู้หญิงก็อยู่ห้องนู้น ลงตัวสุดๆไปเลยละค่ะ
แยกกันอยู่ได้เลยนะอ่ะไปอยู่ห้องนู้นเลยไปอ่ะตามมาดูต่อเลยครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นโซนห้องนอนหลักนั่นเองครับ
ใช่
ห้องนอนหลักของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยครับผม มีฉากกระจกบานเลื่อนกั้นด้วยนะครับระหว่างโซน living กับโซนห้องนอนหลัก ที่ห้องนอนนี้นะครับโครงการเขาจะมีฐานเตียงขนาด ห้า ฟุตเตรียมรอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ หน้าบานเป็นกระจกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ สามารถใช้ในการส่องแต่งหน้าแต่งตัวทำผมได้อย่างเต็มที่เลย จุของได้เพียบเลยครับ และที่ปลายเตียงนะครับเราสามารถติดทีวีได้ด้วย แถมมุมนี้ยังมีที่เหลือนะอาจจะทำเป็นมุมแต่งตัวแต่งหน้าเพิ่มเติมก็ได้ ติดกระจกสักหน่อย ทำเป็นที่แขวนหมวก แขวนอ c เซสซอรี่ แขวนกระเป๋าต่างๆ ก็ดูลงตัวมากเลยครับ และห้องนอนห้องนี้นะครับยังมาพร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้แสงสว่างธรรมชาติส่องเข้ามาได้เต็มที่ ช่วยให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายน่าอยู่มากเลยครับ อ่ะแล้วตอนนี้นิชากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
นิชากำลังทำเมนูแซ่บๆของโปรดพี่ปุณยังไงล่ะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นมุมที่นิชาชอบมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นมุมครัวนั่นเอง โดยโครงการเนี่ยเขาให้เคาน์เตอร์ครัว top หินสังเคราะห์ ตู้ลอย hob hood sink มาครบเลยนะคะ เพียงแค่เราซื้อไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ก็ครบเครื่องเรื่องทำครัวแล้วล่ะค่ะ
อือหือ perfect สุดๆเลยครับ แล้วมาต่อด้านนี้เลยกับมุมที่ติดช่องแสงด้านนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นห้องนอนหลักใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเองครับผม โดยห้องอเนกประสงค์นี้เนี่ยบอกเลยว่ามีพื้นที่ขนาดใหญ่สุดๆเลยนะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าห้องนี้เนี่ยรองรับการใช้ชีวิตระยะยาวได้เลยนะครับ อย่างเราเนี่ยอาจจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดใช่ไหมซื้อห้องนี้ไว้เพราะชอบไซส์ใหญ่ โอ้โห มีพื้นที่เยอะมากๆ ห้องอเนกประสงค์ทำอะไรดีถ้าเป็นนิชา
ถ้าเป็นสาวๆเสื้อผ้าเยอะแบบนิชานะคะ ก็จะทำเป็น walk in closet ค่ะพี่ปูนแล้วถ้าเกิดวันไหนที่นิชาเบื่อๆนะคะ
อืม
ก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยมาไลฟ์สดขายของในห้องนี้ไปเลยค่ะ
ก็ F กันตรงนี้เลยนะฮะ ส่วนผมเนี่ยขอทำห้องนี้เป็นห้อง work from home ดีกว่า เข้ากับยุคนี้มาก ๆ เลยยุค new normal นะ ทำงานที่บ้านได้ห้องทำงานขนาดใหญ่สะดวกสบายมากเลยครับ แต่ถ้าอนาคตเกิดอยู่ไปอยู่มา เกิดมีลูกขึ้นมา อ้าว ห้องนี้ก็กลายเป็นห้องนอนที่ สองสำหรับบุตรหลานได้ด้วยนะ ลงตัวที่สุดเรียกได้ว่าห้องนี้นะครับ เราจัดการใช้งานพื้นที่อเนกประสงค์ได้คุ้มค่าทุกช่วงเวลาเลยครับ
มาต่อกันที่ห้องน้ำเลยนะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ให้โถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าสุด high-end จากแบรนด์ Kohler มาด้วยละค่ะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมล่ะคะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีกระจกบานใหญ่ทำให้เราเนี่ยไว้แต่งหน้าทำผมเช็คความสวยได้ทั่วเรือนร่างเลยนะคะ
และโซนอาบน้ำนะครับ โครงการเขาก็เตรียมฝักบัวอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมเองได้นะครับ จะติดฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำหรือม่านกั้นก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะ และห้องน้ำที่นี่นะครับเขาเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปด้วย ได้มาตรฐานแข็งแรงทนทานนะครับซ่อมบำรุงง่าย ลดการรั่วซึมได้ดี รับรองแข็งแกร่งแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ห้องตัวอย่างถัดมานะครับคือห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ สามสิบสอง ตารางเมตร เป็นห้องแบบ one bed ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับครัวแยกด้วย ห้องนี้เนี่ยต้องถูกใจคนชอบทำอาหารแน่นอนเลย
Living กว้างขวาง เฟอร์ครบเช่นเคย จะอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่เป็นคู่เนี่ย ก็ลงตัวสุดๆไปเลยนะคะ
ซึ่งโซนที่ติดกับช่องแสงนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น สอง โซน คือโซนห้องนอนกับห้องครัวนั่นเองครับ โดยโซนห้องนอนเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ถูกกั้นระหว่างโซน living ด้วยกระจกบานเลื่อนเช่นเคยนะ และโครงการก็มีการจัดเตรียมฐานเตียง ตู้เสื้อผ้า แถมมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย โอ้โห ลงตัวสุดๆครับผม แล้วก็แน่นอนครับกับช่องแสงขนาดใหญ่ ช่วยแสงธรรมชาติส่องกระจายได้ทั่วห้อง ห้องดูสว่างโปร่งโล่งอยู่สบายสุดๆครับ
และมุมนี้นิชาขอทำเป็นมุม work from home นะคะ อ้าเจอสูตรอาหารพอดีเลย ตามกันเข้ามาในครัวเลยค่ะ แน่นอนนะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาจะได้เป็นครัวปิดติดระเบียงทำอาหารมีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว และที่สำคัญโครงการเนี่ยเขายังให้เคาน์เตอร์ครัวตู้ลอย hob hood sink มาครบเลยนะคะ และฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันเช่นเคยค่ะ
Aspire เอราวัณ ไพร์ม ที่นี่คือคอนโด Aspire ซีรีส์ใหม่ที่พลิกโฉม Aspire ที่คุณคุ้นเคย ด้วยดีไซน์ที่สวยงามอลังการ สเปควัสดุอย่างดี แข็งแรงทนทาน พร้อมกับ facility ขนาดใหญ่กว่า สาม ไร่ สามสิบ โซนกิจกรรม ที่ให้คุณใช้ชีวิตแบบไม่มีวันเบื่อเลยครับ
และถ้าคุณได้เป็นลูกบ้านที่นี่นะคะ บอกเลยว่าทุกการเดินทางของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องสะดวกสบาย เพราะข้างหน้านี้เลย เดินไปเพียงหนึ่งก้าวก็ขึ้น บี ที เอส สถานีช้างเอราวัณได้ทันที ดิ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองย่านสุขุมวิท สยาม ได้ในประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น และจากจุดนี้นะคะ นั่งไปเพียงสองสถานี เราจะถึงสถานีสำโรง ซึ่งเป็นจุด interchange กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนเส้นทางไปยังศรีนครินทร์ บางกะปิ ลาดพร้าวได้อีกด้วยล่ะค่ะ
การที่มีรถไฟฟ้าอยู่หน้าโครงการแบบเดินก้าวเดียวถึงนี่ดีมากเลยนะครับ เพราะถ้าลูกบ้านท่านไหนไม่ชอบการใช้รถในเวลาเร่งด่วน โครงการนี้แหละตอบโจทย์อย่างแน่นอน เพราะเราไม่ต้องฝ่ารถติดโหดๆในบางเส้นทางเพื่อเดินทางเข้าเมือง เช่นโซนบางนาเป็นต้น ช่วยให้เราเนี่ยสามารถควบคุมเวลาในการเดินทางได้อย่างที่วางแผนไว้เลยครับ
และถ้าใครใช้รถก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะทางโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนวงแหวนกาญจนา เชื่อมต่อได้ทั้งพระรามสามสาทรและพระประแดงพระรามสอง และยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนเฉลิมมหานคร และบูรพาวิถีบริเวณบางนาด้วยนะคะ จะเข้าหรือออกนอกเมืองเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายสุดๆไปเลยละค่ะ
พูดถึงบางนาเนี่ยตรงนั้นถือเป็นฮับใหญ่จุดหนึ่งเลยนะครับ มีทั้งไบเทคและอาคารสำนักงาน และช่วงบางนาแบริ่งก็มีแหล่งงานมากมายเลย รวมถึงโรงเรียนนานาชาติอีกเพียบ และในอนาคตนะครับบริเวณแยกบางนานี้ เราจะมีห้างใหม่ใหญ่เบ้อเริ่มอย่างแบงคอกมอลล์ด้วย ซึ่งถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าจากโครงการไปบางนาเนี่ยก็เพียงแค่สี่สถานี หรือเพียงแค่สิบกว่านาทีก็ถึงแล้วครับ
และโดยรอบโครงการก็อุดมสมบูรณ์นะคะ แวดล้อมไปด้วยห้างและไฮเปอร์มาร์เก็ต ที่เราเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าไปได้แบบชิลๆเลย ทั้ง Imperial สำโรง Big C โรบินสัน หรือเอาจริงๆเนี่ยเซ็นทรัลบางนา เมกะบางนา ก็อยู่ไม่ไกลเราอีกด้วยค่ะ
วันนี้โครงการสร้างก็จะแล้วเสร็จและเตรียมพร้อมเข้าอยู่ในปลายปีนี้แล้วนะครับ และผมมีข่าวและจะแจ้งให้ทราบว่าสำนักงานขายและห้องตัวอย่างสวยๆเนี่ยเขาเตรียมจะรื้อถอนแล้วเพราะโครงการนะครับเขาเตรียมย้ายสำนักงานขายเข้าไปอยู่ในอาคารจริงเร็วๆนี้แล้วครับ
นี่ละค่ะ เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องพามาชมห้องตัวอย่างในวันนี้นะคะเพราะถ้าเกิดใครเนี่ยมาไม่ทันก็สามารถดูได้จากคลิปของเราสองคนได้เลยค่ะ และถ้าเห็นแล้วว้าวโดนใจว่านี่แหละคือคอนโดในฝันเลย ก็สามารถคลิกลิงก์ในแคปชั่นเพื่อแอดไลน์คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโดยตรงได้เลยนะคะ
จะสอบถามข้อมูลหรือถูกใจห้องไหนก็ ซี เอฟ โอนจองกันได้เลยนะครับ และช่วงนี้เนี่ยโครงการก็ทำราคาพิเศษมากๆด้วย อย่างห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับเขาลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทเท่านั้น และห้อง one bedroom plus สวยๆ ที่เห็นตอนต้นคลิปนะครับ ขนาดใหญ่พิเศษเลย สามสิบห้า ตารางเมตรเนี่ยก็ลดเหลือเพียงแค่ สองจุดสองเก้า ล้านบาทครับ ราคาเนี่ยลดลงจากราคาปกติกว่า ห้าแสน บาทเลยนะครับ
เมื่อจองและทำสัญญาแล้วไม่ต้องรอนานเลยนะคะ เตรียมพร้อมเข้าอยู่ปลายปีนี้ได้เลย อีกทั้งไม่ต้องผ่อนดาวน์เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายรายเดือนให้คุณได้ด้วย โปรแรงโค้งสุดท้ายก่อนเปิดตึกแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
How you talk to me, like I'm all you're ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. Love it how you love me, love me electric.